มาพูดถึงผลการจับฉลาก FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ละคู่นะฮะ4คู่
ครับ
ผมว่ามันสูสีกันมากพอสมควรนะ
ก็ต้องบอกว่ามาถึงรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เป็นของจริงละนะครับ
ครับ
แต่ก็มีเซอร์ไพรส์หนึ่งทีมใช่ไหม
นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดู 4 คู่กันก่อนนะครับ
ครับ
ก็มีราชบุรีมิตรผลนะครับจะเล่นในบ้านพบกับชลบุรี FC
ครับผม
ศรีสะเกษพบขอนแก่นคือ 2 ทีมในที2เจอกันนะครับ
ครับ
การท่าเรือพบบุรีรัมย์นะครับนารายูไนเต็ดทีมจากที3พบกับเชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่านะครับ
ครับผม
ที่บอกว่าสูสีทุกคู่นะครับราชบุรีพบกับชลบุรีเนี่ยนะครับแม้ว่าชลบุรีเป็นทีมที่ดีกว่าแต่ต้องไปเล่นเป็นทีมเยือน
ใช่ครับ
นะครับเช่นเดียวกันศรีสะเกษกับขอนแก่นนะครับไม่หนีกันมากเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าอย่างน้อยในรอบรองชนะเลิศมีทีมจากที2เข้าไปแน่1ทีม
การันตีแล้วหนึ่งทีมนะครับขณะที่บิ๊กแมตช์ต้องยกให้คู่นี้ครับ
ครับ
การท่าเรือกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
นะครับการท่าเรือเล่นในแพทสเตเดียมใครก็เอาชนะเขายากนะครับกับบุรีรัมย์ที่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่แข็งโป๊กในรอบนี้
นะครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งทีมเซอร์ไพรส์นะครับนารายูไนเต็ดนะครับได้เล่นในบ้านนะครับ พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองครับ
ครับ น่าจะคาดการณ์กันนะครับว่าที่นาราสนามแตกแน่นอนนะครับเพราะว่าหลังจาก
ครับ
การประกบคู่มาแล้วเนี่ยนะครับทางผู้จัดการทีมของนารายูไนเต็ดเองการันตีนะครับว่าทุกอย่างนะครับอย่าไปกังวลกับสถานการณ์นะครับของที่มันเกิดขึ้นตามข่าวนะครับ
ครับ
และยืนยันว่าแน่นอนนะครับในวันที่เจอกับเชียงรายมีแน่ๆ 20,000 ถึง 25,000 คนในเกมนัดนี้
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นตัวเลขของแฟนบอลที่เยอะมาก
ครับ
นะครับ แต่สนามเนี่ยจะจุได้ประมาณสัก 5,000 คนใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเขาบอกว่าเคยจุมาแล้วนะครับที่เคยเอาเข้ามาแล้วแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะนะครับ
ครับ
20,000 อัพอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับนี่คือ 4 คู่นะครับจะมี 4 ทีมไหนไปเล่นในรอบรองชนะเลิศวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะครับจะการันตีครับว่า 4 ทีมรอบรองจะมีใครบ้างครับ